วันนี้ผมจะมาไขเคล็ดลับปลานิลไร้กลิ่นโคลนกันครับ การเลี้ยงปลานิลนั้นไม่ยาก จะเลี้ยงอย่างไรให้อยู่รอด ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า ครอบครัวกินอิ่มนอนอุ่น เทคนิควิธีการเลี้ยงปลานิลไร้กลิ่นโคลนมีขั้นตอน 4 อย่าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ อย่างแรกเนี่ยเรื่องลูกพันธุ์เนี่ยผมให้ความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าลูกพันธุ์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการผลิตนะครับ จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงเนี่ยลูกพันธุ์ดีเนี่ยให้ในเรื่องของอัตรารอดที่สูง แล้วก็การเจริญเติบโตที่ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการต้านทานโรคด้วยนะครับ ก็ทำให้ในรอบการผลิตเนี่ยถ้าลูกพันธุ์ดีแล้วเนี่ยในรอบการผลิตก็จะประสบความสำเร็จไปประมาณ 60-70% แล้ว หัวใจสำคัญตัวสนับสนุนที่ทำให้การเลี้ยงเราประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องน้ำนะครับ ที่นี่เนี่ยเราโชคดีนะครับที่เราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากกรมชลประทาน พยายามบริหารจัดการน้ำมาให้นะครับทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ น้ำดีพันธุ์ดีปลานิลก็ไม่มีกลิ่นโคลนครับ อย่างที่2นะครับการเลี้ยงของเราเนี่ยก็คืออัตราการปล่อย เราจะปล่อยไร่หนึ่งประมาณ 1,000 ถึง 1,200 ตัวนะครับปล่อยน้อยอัตรารอดสูงของเราเนี่ยก็จะรอดอยู่ประมาณ 8-90% น้ำดีลูกพันธุ์ดี อัตราการรอดก็สูง อย่างที่3นะครับการเลี้ยงอย่างพอดีของเราก็คือผมเองจะเน้นเรื่องการแขวนสวิงให้อาหารนะครับเพราะว่า 1 จะเป็นการควบคุมในเรื่องของต้นทุนอาหารด้วยนะครับ2ก็คือเรื่องของอาหารถ้าหวานเนี่ยอาหารจะตกลงไปถึงพื้นถ้าปลาไม่ได้กินหรือลงไปกินด้านล่างเนี่ยก็จะกินสิ่งของเสียก้นบ่อขึ้นมาด้วยก็จะทำให้ปลามีกลิ่นโคลนได้ ข้อสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของตลาดเนี่ย ผมให้ความสำคัญมาก ผมในฐานะประธานแปลงใหญ่ ซึ่งรวมกลุ่มเกษตรกรกันเข้ามาผลิตเนี่ยนะครับก็เล็งเห็นถึงปัญหาของตลาดนะครับก่อนที่จะผลิตอยู่แล้วนะเกษตรกรหรือสมาชิกแปลงใหญ่เราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าการจะผลิตเนี่ยอย่างไรให้ตรงตามความต้องการของตลาด ในบางช่วงบางวิกฤตเนี่ยตลาดเนี่ยมีความผันแปรหลักหนึ่งที่มันมาช่วยยืดหยุ่นการตลาดของเราก็คือตลาดออนไลน์นะครับที่เรามีการเชื่อมโยงกันขายผลิตภัณฑ์แปรรูปผ่าน Facebook ก็ดีนะครับผ่านไลน์ในกลุ่มเครือข่ายของเราเนี่ยก็มีนะครับเป็นเครือข่ายแปลงใหญ่ปลานิลของชลบุรีอยู่ช่องทางการตลาดของเราก็ถือว่าหลากหลายพอสมควรนะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับการเลี้ยงปลานิลไร้กลิ่นโคลนให้ประสบความสำเร็จนะครับถ้าสมาชิกท่านใดสนใจอยากจะนำไปปรับใช้อาจจะทำให้ชีวิตและครอบครัวท่านประสบความสำเร็จมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ